สวัสดีครับ ผมนายจักรกฤษณ์ สอนสนิท
สวัสดีครับ ผมวัชรินทร์ ศิริเกษนะครับ ก็หัวข้อโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็คือการวิเคราะห์ผลกระทบของฝุ่นละอองกับปัจจัยความเสี่ยงต่อกลุ่มโรคไม่ติดต่อนะครับ โดยที่หัวข้อโปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับ เราได้รับความร่วมมือจากศูนย์วิจัยสุขภาพโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ปัญหาฝุ่นละอองในประเทศไทยนะครับ มีปัญหาค่อนข้างยาวนานมาแล้วนะครับ โดยที่ระดับเพดานมลพิษของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นระยะเวลานานกว่า สิบ ปีนะครับ ประเทศไทยตั้งค่าเฉลี่ยฝุ่นละออง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไว้ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ย หนึ่ง ปีเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่ ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ แต่ว่า เอ่อถ้านับเป็นค่ามาตรฐานโลกที่กำหนดโดย ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ค่าเฉลี่ย หนึ่ง ปีเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ในประเทศไทยนะครับ มีการตั้งค่าเฉลี่ยของฝุ่นละอองเนี่ยสูงกว่ามาตรฐานสากลเนี่ยถึง หนึ่ง เท่านะครับ อาจจะส่งผลให้ประชาชนเนี่ยนะครับเขาเห็นคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในของไทย แต่ว่า จริงๆแล้วอาจจะเป็นเกณฑ์ที่ไม่ดีในระดับสากลก็ได้ครับ มันเหมือนค่ามันจะหลอกตาอยู่ แล้วนะครับ แล้วก็จากการศึกษาผลวิจัยนะครับ ก็พบว่า ปัญหาฝุ่นละอองเนี่ยนะครับ มีผลอย่างมากนะครับ เกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจนะครับ งานวิจัยที่เราได้ศึกษามานะครับ งานวิจัยชุดนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่ศึกษาผลกระทบทางด้านมลพิษทางอากาศนะครับ กับปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจในประเทศจีนครับ โดยวัตถุประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ คือ เอ่อต้องการนะครับตรวจสอบและเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างการได้รับมลพิษทางอากาศระยะยาวนะครับ กับปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจครับ ข้อมูลในการทำวิจัยชุดนี้เนี่ย เป็นข้อมูลนะครับที่เก็บมาจากมณฑลเหลียวหนิงนะครับ ที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน จะเลือกมาใน สามสิบสาม เขตนะครับ เริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสอง ครับ ส่วนข้อมูลสภาพอากาศนะครับ จะเป็นข้อมูลสภาพอากาศที่จะเก็บโดยดาวเทียม แล้วก็เป็นศูนย์ที่ตั้งภาคพื้นดินครับ วิธีที่เขาใช้ในการ ทดลองครั้งนี้นะครับ เขาใช้ Process Macro นะครับ ในโปรแกรม เอส เอ เอส เพื่อศึกษาดูความสัมพันธ์เชิงสาเหตุนะครับ ระหว่างมลพิษทางอากาศกับการเกิด ซี วี ดี ครับ ซี วี ดี ในที่นี้ก็คือ กลุ่มโรคที่เกี่ยวกับ หลอดเลือดและหัวใจครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองนะครับ พบว่ามีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญนะครับ กับอัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยที่เป็นโรค ซี วี ดี กับ ความสัมพันธ์ของมลพิษทางอากาศครับ โดยที่ สาเหตุที่ทำให้เกิด ซี วี ดี เนี่ยนะครับ สอดคล้องกับ มลพิษทางอากาศ ที่สามารถอธิบายได้ถึง สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
งานวิจัยชิ้นที่สองนะครับเป็นการประมาณผลกระทบของฝุ่นละอองกับโรคหลอดเลือดในสมองใน หก เมืองของจีนนะครับ โดยเขาจะใช้ข้อมูลผู้เสียชีวิตรายวันด้วยโรคหลอดเลือดสมองครับ รวมทั้งโรคสภาวะหลอดเลือดในสมอง และโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับ โดยเป็นข้อมูลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ และเป็นข้อมูลมลพิษทางอากาศ ซึ่งจะเก็บโดยเทศบาลนะครับ ตามนโยบายของรัฐในประเทศจีนนะครับ ในงานวิจัยชิ้นนี้เขาได้ใช้ Poisson Regression หรือ Poisson Time Series Model ในการหาความสัมพันธ์ระหว่างฝุ่นละอองกับการเกิดโรคนะครับ โดยมีการจัดการกับตัวแปรต่างๆ เช่น วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันปกติ การปรับข้อมูลฤดูกาล อุณหภูมิความชื้นต่างๆนะครับ โดยผลลัพธ์ที่ได้จากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ จะแสดงให้เห็นว่าการเพิ่มขึ้นของ พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือในช่วง สิบถึงสองจุดห้า นะครับ ทุก สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ จะส่งผลให้การเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ สามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ
อันถัดไปนะครับเป็นงานวิจัยนะครับที่ศึกษาเกี่ยวกับการตายด้วยโรคหัวใจและมลพิษทางอากาศนะครับ จากงานวิจัย Health Effect of Fine Particulate Air Pollution พบว่าการที่ได้รับระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยที่เพิ่มขึ้น สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยในระยะเวลาที่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถเพิ่มอัตราการตายจากโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยสูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ งานวิจัยที่ เอ พี เอช อี เอ นะครับ หรือว่า Air Pollution and Health Europe Approach นะครับ อองค์กรนี้นะครับได้ทำการสำรวจความสัมพันธ์กับกลุ่มคนนะครับที่สัมผัสกับ พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็ม สิบ ในระยะเวลาสั้นๆนะครับในหลายๆเมือง แล้วก็พบว่านะครับมีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญกับการตาย แล้วก็หากมีการได้รับ พี เอ็ม สองจุดห้า กับ พี เอ็ม สิบ ในระยะเวลาที่นานขึ้นก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราได้รับข้อมูลมานะครับ เราก็จะมาสำรวจข้อมูลครับว่าข้อมูลเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วมีตรงไหนที่เราสามารถใช้ได้บ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะ filter data ครับ ก็คือเราจะเลือกส่วนที่เราใช้งานเนี่ยออกมา หลังจากนั้นก็จะทำการ clean ข้อมูลครับ อาอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึง filter ก่อน cleaning ครับ เพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะครับ เป็นหลักกิกะไบต์ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำการ clean ทั้งหมดก่อนเนี่ย เราค่อยมาเลือกเนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลาครับ เราอยากร่นระยะเวลาให้ใช้น้อยที่สุดนะครับ เราก็เลยทำการฟิลเตอร์ก่อน แล้วก็ค่อยมา cleaning ครับ หลังจากที่เรา clean ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับบางข้อมูลเนี่ยยังไม่สามารถนำเข้าโมเดลได้นะครับ อย่างเช่นข้อมูลที่เป็น categorical นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลยต้องทำ feature engineering ครับ เพื่อที่ว่าเราจะเตรียมข้อมูลให้พร้อมสำหรับการเข้าโมเดลครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะนำเข้าโมเดลครับ ข้อมูลชุดแรกนะครับ เป็นข้อมูลวินิจฉัยนะครับ เพราะข้อมูลคนไข้ที่ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์นะครับ ข้อมูลถัดมานะครับ เป็นข้อมูลผู้ป่วยที่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลครับ โดยที่ข้อมูลชุดนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยคนที่เข้ามารักษาทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีแบบในต่างจังหวัดด้วยเหมือนกัน แต่ว่าในงานวิจัยชุดนี้นะครับ เราสนใจแค่เป็นคนไทยนะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเลยเลือกออกมาเป็นแค่คนไทยที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับหลังจากนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลที่เป็น Vital Sign นะครับ กับ Test Data เนี่ยถูกจัดเก็บอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ถูกจัดเก็บเนี่ยถูกจัดเก็บในรูปแบบ JSON นะครับ การที่เราจะหยิบข้อมูลออกมาใช้งานได้นะครับ เราจำเป็นต้องสร้างออกมาเป็นข้อมูลชุดใหม่ครับ Vital Sign Data นะครับ เป็นข้อมูลที่แตกออกมาจากคอลัมน์ Vital Sign ใน Patient Data นะครับ ก็หลังจากแตกข้อมูลออกมานะครับ จะสังเกตได้ว่ามีค่า null เนี่ยจำนวนมากนะครับสาเหตุนะครับที่มีค่า null จำนวนมากเนี่ยเนื่องจากว่าการที่ผู้ป่วยเข้ามาตรวจสุขภาพ หรือว่าผู้ป่วยเข้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยในแต่ละครั้งนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจร่างกายครบทุกอย่างนะครับ อาจจะตรวจแค่บางอย่างก็เพียงพอนะครับ ในการรักษาครั้งนั้นทำให้ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยเป็นค่าว่างครับ ต่อมานะครับ test data เนี่ย test data นี่คือข้อมูลที่เป็นผลตรวจจาก lab ครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามีค่า null เยอะมากเหมือนกัน ก็เหตุผลคล้ายกันครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยออพอผู้ป่วยเข้ามาที่โรงพยาบาลนะครับ บางครั้งเนี่ยผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องมีการส่งตรวจที่เป็น lab นะครับ ก็ข้อมูลชุดนี้เนี่ยก็จะมีค่อนข้างข้อมูลว่างค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ข้อมูลชุดถัดมานะครับ ข้อมูล Air Pollution Data นะครับ หรือข้อมูลมลพิษทางอากาศเนี่ยได้รับข้อมูลมาจากกรมควบคุมมลพิษนะครับ ก็โดยที่ข้อมูลนะครับก็จะประกอบไปด้วยค่าต่างๆนะครับ แล้วก็บอกถึงสถานีที่เครื่องวัดคุณภาพอากาศเนี่ยตั้งอยู่ด้วยนะครับ
ต่อมานะครับจะเป็นการ visualize ข้อมูลฝุ่นละอองเพื่อให้ดูเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ และเห็น pattern บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลนะครับกราฟแผนที่นี้นะครับเป็นกราฟที่แสดงถึงจุดวัดฝุ่นละอองต่างๆ ที่เรามีนะครับ โดยจะเป็นจุดอ้างอิงที่เราจะใส่ค่าฝุ่นละอองที่แต่ละคนได้รับลงไปนะครับ โดยเราจะวัดจากที่อยู่ของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาใกล้จากจุดวัดตรงไหนมากที่สุดนะครับ แล้วก็เราก็จะแทนปริมาณฝุ่นด้วยค่าที่จุดวัดนั้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นกราฟเส้นแสดงรูปแบบของข้อมูล ฝุ่นละออง พี เอ็ม สิบ และ พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับ โดยจะเห็นได้ชัดเจนว่า พี เอ็ม สิบ และ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ จะมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันคือ จะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงท้ายปีนะครับ หรือเดือนธันวาคมถึงเดือน มกราคมนะครับ เพราะว่า ในช่วงนั้นจะเป็นช่วง อากาศหนาวนะครับทำให้ รูปแบบการเคลื่อนตัวของชั้นอากาศเหนือประเทศเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้พื้นดินเนี่ยสามารถคายความร้อนได้อย่างรวดเร็วทำให้ความร้อนที่พื้นดินคายออกมานั้น จะกลายเป็นกำแพงอยู่บนชั้นอากาศนะครับ ส่งผลให้ อากาศหรือฝุ่นละอองเนี่ยไม่สามารถลอยผ่านไปได้ ทำให้อากาศเหล่านั้นหรือฝุ่นละอองเหล่านั้นเนี่ยกลับมาอยู่บนพื้นดินอีกนะครับ ส่งผลให้ ปริมาณฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่อากาศเย็นลงนะครับ
สำหรับข้อมูลนำเข้าโมเดลนะครับ เป็นข้อมูลที่เราได้เลือกมาจากผลตรวจแลบนะครับของผู้ป่วย โดยที่จากที่กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าจำนวน null เนี่ยมีค่อนข้างมาก ดังนั้นนะครับ การที่เราเลือกมาเนี่ยเราเลือกมา ห้าสิบ อันดับแรกนะครับ ของคอลัมน์ที่ค่า null เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ drop ค่า null value นะครับ ในส่วนที่เราเลือกมาแล้วยังคงเป็นค่าว่างอยู่ ก็ทำให้ข้อมูลนะครับจาก แปดพัน กว่า row เนี่ยเหลืออยู่แค่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก row ครับ ส่วนคอลัมน์นะครับ มันจะมีบางคอลัมน์ที่เป็น categorical data ครับ ดังนั้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราได้ทำการ dummy นะครับ ตัว categorical data ออกมาครับ ก็ทำให้ได้คอลัมน์ออกมาอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง คอลัมน์ครับ
ถัดมาในส่วนของ Modeling นะครับ โดยเราจะเริ่มจากการแบ่งข้อมูลที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็น Training Set แล้วก็ Testing Set นะครับ โดยสัดส่วนจะเป็นอยู่ที่ Training Set เนี่ยจะมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลนะครับ แล้วก็ Testing Set เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยจากนั้นเราจะนำข้อมูล Training Set เนี่ย นำไปเข้าโมเดลที่เราเลือกมานะครับ เราก็จะทำการจูน Hyper Parameter ด้วย Grid Search ซี วี นะครับ เมื่อเราได้โมเดลที่เรา train เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำไปวัดประสิทธิภาพด้วยข้อมูล testing set นะครับ โมเดลที่หนึ่งนะครับเป็น logistic regression นะครับ เนื่องจากเป็นโมเดลอย่างง่ายที่มีกลไกการทำงานที่ไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ตัวโมเดลนั้นยังสามารถบอกค่า magnitude ของแต่ละฟีเจอร์ เพื่อใช้ประกอบการอธิบายได้นะครับ แต่ว่าตัว logistic regression เนี่ย เนื่องจาก ยัง อาจจะมีความซับซ้อนที่ไม่เพียงพอนะครับเลย ทำให้ประสิทธิภาพของโมเดลอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการ โมเดลที่สองนะครับ ได้แก่ XGBoost หรือว่า Extreme Gradient Boosting นะครับ ซึ่งเป็น Tree Based Model อย่างหนึ่งนะครับ โดยสร้าง Decision Tree นำมาต่อๆกันหลายๆ tree นะครับ โดยที่ Decision Tree จะเรียนรู้ Error ของ Tree ก่อนหน้านะครับ ทำให้โมเดลจะมีความแม่นยำที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเทคนิคนี้เนี่ยจะเรียกว่า boosting นะครับ แต่ว่าการทำ boosting เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่อง overfitting นะครับ เพราะว่า โมเดลเนี่ยจะเรียนรู้ error ของโมเดลก่อนหน้าใช่ไหมครับทำให้เกิด overfitting ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น Random Forest นะครับ ซึ่งเป็น Tree Based Model เหมือนกับ XGBoost นะครับ โดยการทำงานคร่าวๆของ Random Forest เนี่ยคือการสร้าง Decision Tree หลาย ๆ tree นะครับ โดยแต่ละ Decision Tree เนี่ยจะ train โมเดลด้วยข้อมูลที่แตกต่างกันครับ ซึ่งจะสุ่มมาตัว training set นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะให้ทุก tree เนี่ย predict ผลลัพธ์ออกมา แล้วเราก็จะทำการ majority vote ผลลัพธ์นั้นนะครับ โดยเทคนิคนี้จะเรียกว่าการทำ bagging นะครับ ข้อดีของ Random Forest เนี่ยคือการที่เราสามารถแก้ปัญหา overfit ที่เกิดจากการทำ boosting แบบ XGBoost ได้นะครับ แล้วก็ยังมีความแม่นยำที่สูงครับ ต่อมาเราจะไปดูผลลัพธ์ที่ได้จากโมเดลทั้ง สาม นะครับ สไลด์นี้จะเป็นสไลด์ที่จะแสดงเห็นถึงผลลัพธ์ของโมเดลทั้ง สาม ที่เราได้ทำการ train แล้วนะครับ จะเห็นว่าผลลัพธ์ของแต่ละโมเดลเนี่ยมีผลลัพธ์ที่แย่มากนะครับ โดยดูจาก confusion matrix นะครับ ตัวโมเดลทั้ง สาม โมเดลเนี่ยจะทำนายผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์ซะเยอะนะครับทำให้ความแม่นยำของโมเดลเนี่ยต่ำลง และเมื่อดูที่ค่า เอ ยู ซี หรือว่าค่าพื้นที่ใต้กราฟ อาร์ โอ ซี curve นะครับ ซึ่งบางโมเดลเนี่ยจะต่ำมากต่ำกว่าการที่เราจะ random ค่าอีกนะครับ ถัดมาเรามาดูที่ตาราง เอฟ วัน score นะครับ เมื่อเราดูจากตาราง เอฟ วัน score เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า คะแนนในการ predict class หนึ่งของโมเดลทั้ง สาม เนี่ยอยู่ในระดับที่แย่มากนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาดูกันว่าทำไมทั้ง สาม โมเดลของเรานั้นมันถึงให้ประสิทธิภาพที่แย่นะครับ โดยเมื่อเราดูจากผลลัพธ์นะครับ จะเห็นว่าผลลัพธ์เนี่ยมันต่ำมากฉะนั้นเราจึงสันนิษฐานว่าเป็นเพราะฟีเจอร์ที่เราเลือกนะครับ ฟีเจอร์ที่เราเลือกอาจจะไม่ได้สามารถอธิบายการเป็นโรค ซี วี ดี หรือไม่เป็นได้อย่างชัดเจนนะครับ
ครับก็ฟีเจอร์ที่เราเลือกมานะครับ ค่าส่วนใหญ่นะครับในผลตรวจเลื่อนเนี่ยเป็นค่าว่างนะครับ โดยจำนวนคอลัมน์ทั้งหมดนะครับ มีประมาณ พันเก้าร้อย คอลัมน์ครับ ซึ่งการเลือกในครั้งนี้นะครับ ก็จะเลือกค่าที่คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องตรวจนะครับ ก็ก็คือเราจะเลือกค่าที่มีค่า null เนี่ยน้อยที่สุด ห้าสิบ อันดับแรกนะครับ มาใช้ในการนำเข้าโมเดลครับ
โดยในอนาคตนะครับ เราจะมีการปรึกษากับทางศูนย์วิจัยนะครับ เพื่อให้เรานั้นสามารถเลือกฟีเจอร์ที่มีผลได้อย่างดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมาเมื่อเราได้โมเดลที่สามารถ classify ได้ดีระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราอาจจะลองใช้ข้อมูลของผู้ป่วยย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ เพื่อทำนายว่าในใน ห้า ปีต่อมาเนี่ย ผู้ป่วยเขาจะเป็นโรคหรือไม่เป็นนะครับ
ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับว่าเราต้องพูดใหม่แน่เลย
หมายถึงหมายถึงตอนอัดหรือ